สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมวันนี้ไม่ใช่วันนี้สิเมื่อวานนะครับเป็นวันตรุษจีนแน่นอนว่าเราจะต้องมีเทศกาลของการไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเรียกอั่งเปาหรือแต๊ะเอียวะจะให้ธรรมดามันไกลๆอยู่ก็ต้องให้แบบว่ามีชั้นเชิงหน่อยผมเป็นใน TikTok มาคือการต้องใช้ความจำทุกคนจะสังเกตว่านี่คือเงินแทนจำนวนเงินที่เราจะใช้ก็มีหลายราคามีติดลบด้วยมีคูณ2ด้วยนะครับแล้วแต่คนว่าจะได้กี่บาทเราจะใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีดีให้
นาทีเดียว
นาทีเดียวกอบโกยให้ได้มากที่สุดเราต้องตักอย่างนี้ทุกคน
ตักแล้วก็เอาไปใส่จานแล้วเรามาดูว่าคนที่ตักอ่ะ
จาน
จะมอง 3,000 เท่าไหร่ยังไง
ใช่เฮ้ยอะไรเนี่ย
แม่ไหน
คุณ
เธอจะมาพอดรักอะไรกันตรงนี้ <laughs> เขากำลังอัดคลิปกันอยู่ จะมาพอดรักอะไรตรงนี้
ขอตังค์
คุณเหมือนเด็กมัธยมที่แอบ
ใช่
รักกันในโรงเรียนอ่ะ
ทำไมแอบพอดรักอะไรกันตรงนี้คนกำลังอัดคลิปอยู่มายุ่ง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 เนี่ยยินดูวิธีนะ
นี่ก็จะมองไม่เห็นแล้วเดี๋ยวเราต้อง 1 2 3
ปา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 ปิดผิดข้างไอสัตว์
เอาเหรอไม่มีใครห้ามกูเลย
ป้าหำออก
1,000 นะ 1,000 อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้3ที่นะแล้วก็คูณ2
คือวิธีก็คือว่าให้จำก่อน
ใช่
เนี่ยจำ
ถ้าเกิดว่ากูได้คูณ2อย่างเดียวเลยกูจะได้อะไร ไม่ได้เลยน่าจะได้คูณ2ตีศูนย์ใช่ไหม
แต่ถ้าติดลบคูณ2ก็คือว่าแม่จะต้องจ่ายเงินเรานะครับหมุน โอเค เอาละ
โอเคเริ่ม
ตักเลย
อยู่ตรงนี้แน่นอนเอาไปดิคูณ2
โอเคเฮ้ยฟ้ามือได้ 1,000 เลยอะ
เอาไปดิ
เออ เออ
ครบ 1 นาที
ได้ละ ใส่นี่ไหมที่คาดผมไหม
พอทำท่านี้ เดี๋ยว ครบ1 นาที อะไรยังลงมาล่าง
นามา
เราพูดคำนี้ซาสเกะ
มึงหายพ่อทำไมเนี่ย
ซาสเกะ
มึงให้พ่อเหลือความน่าเคารพหน่อย
ห้ามโกงนะไม่เห็นรูล่างๆหน่อยนะห้ามโกงนะ
ไม่ได้
ไม่โกงโกง
โคตรโกงเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดดิพ่อต้องจำก่อน
เพราะเอา 1,000 เอาคนมักน้อยเอาแค่ 1,000 เดี๋ยวคูณ2 2,000 แล้ว
เนี่ยพ่อตักแค่เนี่ยเนี่ยพ่อก็ได้ 2,000 แล้วนะก็คือแล้วปัดจิ้งหรีดเลย
หัวทิ่ม
5 รอบ
โอ้ยสามก็พอเถอะ
1
ไม่ไปหัว3 รอบพอแล้ว
2
3 รอบเดี๋ยว
พอแล้ว
คนแก่แล้ว
3
พอแล้วพอแล้ว
โอเค
เดี๋ยวนะโถ โถบอกแล้ว1 2ไปครับ
ไป
นี่วิเคราะห์เอาดิเอาดิ ฟังเสียงได้ฟังเสียงนี่
เ
พันว่ะ
1,000 ว่ะพ่อ
เฮ้ยได้ว่ะ
พ่อเฮ้ย
2 คูณ 2 คูณ 2
ไอ้เป๊กไอ้ป้ามึงเสียตังค์แน่
คูณ 2เฮ้ยเอาอ่ะ ไปหมกมุ่นอยู่ อย่ามั่ว คุณอย่ามั่วดิ
เฮ้ยยังไม่หมดเวลาป่ะ
อีก 18 วิ18 วิ
อ้าวมือโดนดิ
แบบนี้
ได้ยังหมดยัง
โอ้โหมันจะได้บ้างเหรอวะ
ยังหมดยัง
5
เอาอีกพ่อให้หมดแล้ว
4 3
เอาอีกพ่อเอาอีก
2 1 0โอเคหมดเวลา
น่าจะได้บ้างเหรอวะ
เฮ้
โอ้โห
ย
เห็นป่ะสูตรนี้ใช้ได้
ได้มีร่วง4 อันดูนะครับมีเพื่อน1,000ร่วง
พันหนึ่งพ่อเทออก
อันแรกที่พ่อตั้งใจจะตัก 1,000 อ่ะพ่อไปตัก20 บาทแล้วตักได้ด้วย100 105 บาท
105 บาท
106 บาทได้ชนะ เฮ้ยคูณ 2 เว้ย
คูณสอง เฮ้ยคูณสองไว้ทีหลังเลย
อะไร ก็
126 คูณ 2เป็น
คูณ 2ไง 252ไง252 บาทใช่ไหม
ได้ ไม่ทาง
ไปพ่อสั่งมาที่แม่
ไม่
เอ้ย
เพิ่งโกยอีกนะอันนี้เอาไว้ให้
เฮ้ยอย่าโกงเลย
ตั้งกติกาใหม่ให้โกยอย่างเงี้ยได้อะแค่20 วิสุดท้ายคุณอยากวางจานไว้ตรงไหน
จะวางหรือจะถือได้หมดเลย
วางเลยแหละ
โอเค
อันแน่วางไม่ได้ด้วย
ยืนก่อนยืนก่อน
อันแน่
ยืนก่อน
อันแน่
ยืนก่อนยืนก่อน
ว่าพอหมุนแล้วไปตัดแถวหัวเข่าไปปั๊บ
จำก่อนจำก่อนจำนะ
จำจำจำ จำ
เอา
ทำไม่ได้หรอก
เอาช้อนเคาะได้อย่างเดียว
ห้ามมือติดนะ
แม่เราฟังแม่
เนี่ย มึงห้ามเปลี่ยนนะ
อ่ะได้
ห้ามเปลี่ยนของแม่นะ
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
ได้ไม่แก้สัญญาไม่แก้
ห้ามแกล้งนะ
สัญญาสัญญา
สัญญา ขอมอบมงกุฎ
ก่อน
ยืนค่ะ
ถ้าใครสังเกตอะเจ๊เนี่ยตำนานในการโกงทุกเกมอ่ะ
ยืน ยืน ยืน
เนี่ยคุณจะแหงนหน้าคุณจะมองไม่ได้นะ
ยืน ยืน
คุณจะมองไม่ได้นะ
เดี๋ยวประคองให้เดี๋ยวเหยียบจานนะ
ใช่
โอเค
สอง
ยางเลยหนึ่ง
เอาแม่มึง
พอหันมาข้างหน้าถึงแค่สอง
หมุนอีก
หันมาข้างหน้า
เด็กโอเค
หมุนเร็วๆดิมันหายดิ
สอง
สอง
สองเอา
เวียนแล้วเวียนแล้วเวียน
สอง
ฮะ
แล้วเวียนก่อนแล้ว
สองพอละนึกภาพตามก่อนนึกภาพก่อนว่าตรงไหนนะ
เฮ้ยลืมแล้วไว้ตัวไหนอะเปิดดูอีกทีได้ไหม
อ่ะได้ มา
เนี่ย
หนึ่ง
ไม่ใช่ แม่ดูได้ไงอ่ะ
โกงกว่า
กองมา
จะลองดูเลยว่าโกงไม่โกง
เนี่ย
ได้ไหม
ไม่ใช่แม่ถามไม่ป้าเปิดเอาเปิดดูสิมันว่าอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ป้าบอกใช่ไหม
ผมพูดแล้วเปิดดูไหม
ไม่ได้พูดเลย
ไม่
เอาย้อนดูได้เลยบอกเปิดดูสิเปิดดูอีกทีได้ไหม
อ่ะได้
อันนี้จะเป็นการลองดูว่าโกงไม่โกง
ป้าบอกให้แม่จำ
หมุนเลยหมุนเลยโอ้โหหมุนโคตรง่ายอ่ะ
โอเคได้ไม่เป็นไร
สอง
หมุนเลย
5 4 3 2ไปครับ
เออเย้ เอาแล้ว
โอเคโคตรแม่น เฮ้ยแม่นจริงแม่นจริง แม่นจริงเฮ้ยแม่นจริง แม่นจริง แม่นจริงเอาคูณสองไปด้วยเย็ดแค่
โอ้ย คูณสองเลยแม่
คูณสอง
โอ้โห
มีใดทำ
เดี๋ยว20 นาทีสุดท้ายนะ
โอ้
ไอ้20 นาทีสุดท้ายบอกด้วยแม่จะได้โกย
โอ้
แม่คูณสองเอาคูณสองเหมือนเดิมดิ
เออ
เอาคูณสองเหมือนเดิมดิ
เออตักว่า
คูณสองมันอยู่ที่เดิมแม่
เออ
คูณสองอยู่ที่เดิม
ใส่ไป
คูณสองอยู่ที่เดิม
เออเออได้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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นั่นแหละยก ยก เออ
โอ้โห
ไป
มีน้ำหนักมีน้ำหนัก
ไปเลย
มีน้ำหนักโอ้โห
เออ
เพราะว่าโอ้โห
เฮ้ยโคตรแม่นอ่ะ
แบบตะกี้นี่แหละตะกี้
เออใส่เลยใส่อีกใส่อีก
เฮ้ยมึงต้องบอกว่าซ้ายขวา
ไม่ได้บอกใคร
ตรงกลาง
ตรงไปตรงไปตรง
ก็บอกแล้ว
ตรงกลาง
ไปตรงไปตรงไอ้
เอ้ยไปซ้ายซ้ายซ้าย
เข้าตัวหน่อยเข้าตัวหน่อย
เออนั่นแหละตรงตรงตรง
ตรงไปตรงไป
เฮ้ยแต่แกมือนิ่ง
ตรง ซ้ายซ้าย
เข้าตัวนิดนึงเข้าตัว
จริงว่ะ
ซ้ายซ้าย
หมดเวลา
ตรงไป
มา
หมดเวลา
หมดแล้วเหรอ
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
อะไรแล้ว
อ่ะเปิด
ไหนบอกให้แบบสุดท้ายเขาไง
ก็แม่มัวแต่ใช้สติแม่
ใช่ใช่ไม่ยอมจับเวลาเอง
เอา
อาจจะโกยเข้าตัวแล้ว
เปิด
อ่ะ
อ่ะให้เวลาอ่ะให้โกยให้โกย
ให้เวลาเอามา 20 นาทีให้ 20 นาที
อ่ะ 20
20
โกย
วิอ่ะโบนัสอ่ะ20
วินะ
วิ
1 2โกย
เอาโกยเร็วเร็วโกยเร็วโกยโกย
อ่ะโกยเลยโกยเลยโกยเลยโกยโกยโกย
โกยโกยโกย
โกยเลยโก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 ย
โกยโกยเร็วเร็ว
โกยโกย
ให้มือห้ามเดินมือห้ามเดินดิ
โอ้ยโดนดิ
10 9 8 7 6
โกยเออ 6
5
5 4
4 3 2 1
พอแล้วพอแล้ว เฮ้ยตรงนี้มันตรงนี้
เอาไอ้คุณโกง
ใครที่บอกใครที่บอกใครที่บอก
ไม่ได้บอก
นี่
ไปหยิบออกเองมันหมดเวลาแล้ว
อะไรมี
แล้วโกยทำไมเราทีแรกมัน
เออทีแรกไม่มี
มี1,000 กับลบ
อะไรพวกมึงเอามาหย่อนแน่เลย
ไม่มียอน
ดูคิดได้เลย
อ่ะอันนี้คูณ2 ไว้หลังคูณ2ไว้หลัง
เฮ้ยคูณสอง อะไรมีตั้งลบแล้วลบอีกอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว1,000
1,020
1,020
ลบ
ลบ500
620
คูณก็ต้องคูณลบด้วยนะ
คูณหลังสุดดิ
ไม่ลบก็ต้องคูณด้วย
ใช่
คูณอันนี้ก่อน
ก็ต้องคูณทั้งคู่
ไม่
อันนี้ไม่คูณ
เฮ้ยคูณ
คูณอันนี้
เฮ้ย เอามาก็ต้องคูณต้องรับผิดชอบ
คูณอันนี้แล้วก็ไปลบอันนี้
อะไร
แล้วก็
เฮ้ย
แล้วก็อันนี้
ไม่แล้วก็
740 บาท
เออได้เจอ40 บาท
หนักพ่อ
จับปลายนะจับปลายช้อนนะ
แล้วก็ปลายนะ
จับปลายช้อนเท่านั้นนะ
โอเค
นะเพราะลดโอกาสการให้สำลีโดนนิ้ว
3 2 1เริ่มไม่มีการโกยนะครับเรามีตักอย่างเดียว
เออ
โอเคแม่ตัก 1,000 ไปแล้วครับ
เฮ้ยพ่อก็ตัก 1,000 แล้วเว้ย
ทุกคนเล็ง 1,000
เย้
ไอ้พ่อเกือบได้
เฮ้ยพ่อได้แล้วพ่อเอาเลย
เฮ้ยไม่พ่อ
แม่เอาเลยแม่นั่นแหละแม่นั่นแหละนั่นแหละแม่เอาเลยแม่ละแบกมาแบกมา
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆ จะรู้แล้ว
ไม่มีน้ำหนักเลย
อะไรแม่นั่นแหละ
เอ๊ะนี่
แม่โดนมือ ร้ายว่ะ ร้ายแล้วนะ ร้ายแล้วนะ
อะไรล่ะ
เอาแม่พันพ่อเราไม่พัน
ไม่มีบ้าง
พ่อมาตัดแม่พันของแม่
เอากูไปจะขนาดเอาไปเลย
กติกากูหมดความหมายหมดเวลาหยุดหมดเวลาหมดเวลา
ร้อน
ห้ามไม่
ได้เว้ย
ข้ามมาทำไมอ่ะ
ก็แม่ บอกหมดเวลาไม่หยุดกันอ่ะ
ได้เว้ยได้
เปิดตา โอ้ย
เนี่ย
ไม่ แม่ขยุมจนอยู่ใต้นี้ โอเคเปิด
100พันไปไหนอ่ะฮะพันไปไหนอ่ะ
ไม่โดนตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่โดนแต่แรกแล้ว
เดี๋ยวนี่
อ๋อ20
100
อะไรอ่ะ
นี่
ใครมาขอช้อนฉันอ่ะ
พ่อไง
ไม่รู้
พ่อ
ข้ามทำไม
ไม่
บุกอ่ะบุกได้
พอพ่อได้1,000
เอาไม่กติกาไม่เห็นจะบอกว่าข้ามไปไหนได้
เดี๋ยวก่อน กติกาบอกกูบอกกัน1 นาทียังไม่ฝากตัวอีก อย่าหวังเพื่อกติกาตอนนี้ ก็พ่อได้1,000เพื่อพ่อไปหาแม่ เอา1,000
ไม่พอมันนึกได้ทีหลังนะ มันตักนี้มันไม่น่าจะได้วะถ้าลูกบางทีมันจะติดช้อน
จดจำไม่ดีเราสามารถบุกอีกฝั่งหนึ่งได้จับปลายช้อนเท่านั้น
ใครเอาพันน้อยขนาดนี้
1 นาทีนะฮะ
ห้ามไป
1 นาทีนะครับ
ไม่เชียร์ไก่
ดี
กูรู้ใครวะ
จะรู้มันได้ไหม
พี่เป๊กพอไหม
แม่บอกได้ไหมว่าไส้
ไม่ได้
อะไรได้สักหน่อยนึงอ่ะ
บอกแค่ ไม่ได้บอกแค่ว่านั่นแหละนั่นแหละ
โอ๊ยแล้วมันจะคิดเชื่อแม่เหรอมันไส้หัวมันจะไม่รู้จักเลย
แม่
ดีมากเลยที่แม่ไปเชียร์กายเลย
ห้ามพูดอะไรทั้งนั้นพร้อมเป๊กพร้อมนะ
เอาครับ
กายพร้อมนะ
ครับ
1 2ไปครับ เอาละครับ
เกือบแล้ว
กันเลยวะ
โอ้ยอีกายมึงเห็นมันเลย
เดินหน้าหน่อยเดินเดินข้างหน้าจะมีท้ายขวา
เดินหน้า
ช้อนไปเลย
เอายกขึ้นยกขึ้นเอาเข้า
เสยหน้าไปอีก
เฮ้ยแม่พูดยังอะไรอย่าพูดยังดิแม่พูดยังได้ไง
เอาใส่จานเลย
อุ้ย มันยังไงอะ
35 วิ
เอาวางไว้
อีก35 วิ10 วิสุดท้ายให้เปิดนะครับ
เอาเข้าจาน
ไม่เอา
10 สุดท้ายเดี๋ยวก่อนยังนะ
เอาเข้าตัวมาเอายกขึ้น
ไก่ลงแม่
เข้ากระจาน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานั้น
ใส่จาน
อีก10 วิสุดท้ายให้มั่วนะครับอีก10 วิสุดท้ายให้มั่วนะฮะ
นั่นแหละอีก
เฮ้ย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 
มั่วได้ครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หยุดครับผม
ไก่พอแล้วไก่พอแล้ว
โอ้โหที่แรกบอกให้ที่เงียบเลยคือแบเบอร์แล้วพอแล้ว
อะไร
ไก่มันเกือบตายไปหมดพอแล้วพอแล้ว
กายเมียจะบอกไหมครับว่าเมื่อกี้พลาดเพราะอะไร
งงไหม
กูบอกแล้วกูรู้สึกดีที่แม่อยู่ อยู่ไกล
เฮ้ยมันได้สองแหววควงสองแหววเนี่ย
เขาไม่ได้ควงหัวซ้อม
ไก่ไม่ได้อีกนิดนึง
แม่บอกว่าเหงือบไปข้างหน้าหน่อย
เด็กก็บอกทิศทางเว้ยทิศทางเข้าตัวซ้ายขวา
เหงือบข้างหน้าคือ
ยกเข้าจาน
เออ
นี่ต้องพ่อว่าเข้าหาตัวยกพ่อใส่จานนี่อย่างงี้
ทักษะแบบรถแบ็คโฮทักษะรถแบ็คโฮ
เข้าหาตัวยกเข้าจานเลยเข้าจานเลยอย่างงี้เงือบเงือบเงือบใครจะรู้เรื่องมองเลยเงือบ
อาการลองนับดิ
แต่ได้เยอะ
เอาคูณ2ไว้หลังสุดเอาคูณ2ไว้หลังสุด
มีพันเปล่า
มี
โอ้ได้พัน
เฮ้ยได้พันได้เหรอวะ
คูณสี่
สองเลย
แค่
เ
แค่
วี
4,800ยัดแค่กันแล้ว4,800ยัดแค่
ต้องแบ่งกับแม่
ถึงแม้จะไม่อยากแบ่งเท่าไหร่ บอกไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่ยี่สิ
พ่อตอนแรกก็ภูมิใจตรง
ไม่ได้อันเดียวถือว่าแบเบอร์แล้วไง
1,000
เอ้ยได้อยู่
1,000
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
2,120 บาท
ตัวเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
โหสองได้เยอะมากอ่ะ
แต่เนี่ยถ้าได้คูณมานะ
โหแต่ไอ้กายโคตรโชคดีแม่งได้คูณ4ไอ้เหี้ย4,800อ่ะ
คูณไปอยู่กับ
ไม่ใช่อยู่ตรงกลาง
ไม่ใช่
โดนแซว
ไม่ใช่
อยู่ตรงกลางกลายเป็น
โอเค
การตักแม่น
คุยกับที่บ้านแล้วว่าเดี๋ยวไปให้ยังไงเราก็ให้จริงๆนะ
ใช่
ผมให้จริงๆนะผม
ครับ
confirm แต่ว่า
ให้เท่านี้จริง
ไม่ใช่ <laughs> ให้อีกเนี่ยแหละครับเพราะผมคิดว่ามันให้น้อยเกินไปเดี๋ยวผมจะให้เพิ่มนะครับแต่ทุกคนได้ตามนั้นหมดเลยนะโอเคนะ
ซองเต็มไปละอยู่บนโต๊ะ
ใช่หากชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Parkmalody แล้วช่อง pexguylife ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนวันตรุษจีนขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆสาธุ
ๆเฮงๆสาธุบ๊ายบาย